ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PAIKAKAI นะครับ วันนี้กุ๊กไก่ก็จะพามาเที่ยวศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำทางทะเล จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำทางทะเลที่นี่ตั้งอยู่ตำบลโคกขามนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพสักเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆ พี่น้องท่านใด อยากจะพาบุตรหลานเข้ามา เยี่ยมชมที่ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำที่นี่ขอเชิญนะครับช่วงนี้ยัง ไม่เก็บค่าเข้าชมนะครับ ยังบริการฟรีอยู่นะครับ ยังไงเดี๋ยวจะพา เดินดูรอบๆและเข้าไปเยี่ยมชมข้างในนะครับว่าด้านในจะมีสัตว์น้ำอะไรบ้างนะครับ ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำทางทะเลครับอันนี้ก็จะเป็นตัวศูนย์ ครับ วันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนนิดหน่อย นะครับ ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำทางทะเล ทำการบูรณะใหม่ ครับจากเมื่อก่อนนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้า ของทางเข้านะครับ ก็จะมีเจ้าปลานิโมตัวน้อยคอยต้อนรับเราอยู่ นะครับ ปลานิโมตัวน้อยคอยต้อนรับเราอยู่ นี่ครับตั้งอยู่ด้านหน้านี้เลยอ๋อนี่ไงครับ ยิ้มให้เราซะด้วย ครับ ก็จะขึ้นทางนี้ได้นะครับ ขึ้นทางนี้ได้ครับ ครับ ก่อนที่จะเข้าก็จะมีเจ้าปูทะเลตัวใหญ่ อยู่ด้านหน้านะครับ ด้านนอกของทางนี้นะครับ ข้างบนก็จะเป็นปลาโลมา ตัวใหญ่ ครับ ถึงแล้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับนี่ครับ บริเวณด้านนอก ก็อยู่นะครับ ลูกๆหลานๆก็มาเที่ยวกันนะครับพา ครอบครัว มาเที่ยวกันที่นี่ได้นะครับ ด้านหน้านะครับศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำทางทะเล ครับตอนนี้ก็จะเปิดให้เข้าชมฟรีอยู่นะครับยังไม่เก็บตังอะไรนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ่อ ด้านหน้านะครับ ก็จะมีพวกเต่าพวกอะไรอยู่ในนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำทางทะเลนะครับอันนี้ก็คือทางเข้าของศูนย์นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรกันนะครับ เราไปดูว่าข้างในมีปลาสวยๆงามๆอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูเลยครับเข้าไปชมด้วยกันเลยไป
ไปใส่บุ๊ก
มาสคอตทางทะเลนะครับมาสคอตของทางที่นี่นะครับ ครับ น้องเต่าเราเอง ครับ ครับบรรยากาศภายในศูนย์การแสดง สัตว์น้ำทางทะเลจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็จะมีความคลึกครื้น เนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยครับ คุณพ่อคุณแม่ก็จะพาลูกพาหลานมาเยี่ยมชม สัตว์น้ำทางทะเลกันนะครับ อาจจะไม่ได้ดูใหญ่โตอะไรแต่ก็ เป็นที่ท่องเที่ยวของ เพื่อนๆได้นะครับ ครับ นะครับแสดง ก็จะเป็นพวกปลาพันธุ์ต่างๆนะครับนี่ ก็ทำใหม่สวยสดงดงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาอะไรปลาคราฟจักรพรรดินะครับนี่ปลาคราฟจักรพรรดิ ครับ นะครับจักรพรรดิ ครับอันนี้ก็จะเป็นปลาตะเพียนหางแดง นะครับจะเป็นตะเพียนหางแดงนะครับนี่ครับ โอ้ตัวใหญ่ดีเหมือนกัน ครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ปลาขนาดใหญ่อีกหนึ่งตู้นะครับ ตู้ปลาขนาดใหญ่อีกหนึ่งตู้ครับ เป็นทรงกลมนะครับตอนนี้ก็เดินวนได้รอบ ไผ่กระโจงโดง ไผ่กระโจงโดงทะเลนะครับนี่ครับตัวอยู่นี่ นั่นครับเห็นไหมครับ ปูม้าครับ บรรยากาศข้างในก็สวยดีนะครับ แอร์เย็นๆนะครับท่านใดที่จะเข้ามาหลบร้อนพาลูกหลานเข้ามาดู สัตว์น้ำทางทะเลก็ขอเชิญนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาการ์ตูน ขาว snowflake นะครับนี่ปลาการ์ตูนขาว snowflake อันนี้ก็เป็นปลาการ์ตูนดำ snowflake นะครับ ปลาการ์ตูนอานม้านะครับอันนี้เป็นปลาการ์ตูนอานม้านะครับนี่ครับ บรรยากาศข้างในก็ สวยงามนะครับนี่ครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ครอบครัวก็จะพาลูกหลานเด็กๆเล็กๆมาเที่ยวชม เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งของครอบครัวนะครับ เป็นตู้ปลาขนาด ทรงกลมนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับที่เราจะพาไปชมนะครับ เป็นอุโมงค์ปลานะครับ เป็นอุโมงค์ปลาตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าไปอยู่ที่อุโมงค์ปลานะครับ ข้างในอุโมงค์ปลานะครับนี่ครับ ก็จะประกอบไปด้วยปลาต่างๆชนิดต่างๆนะครับนี่ครับ ครับปลากระพงนะครับ ครับปลากระพงนะครับ อันนี้คือปลากระพง ครับด้านบนก็จะเป็น ปลาที่ว่ายอยู่ด้านบนนะครับในอุโมงค์นะครับ อุโมงค์ใสๆนะครับ ครับ ครับปลาเก๋า
เดินออกไปก็เดินออกไปก่อน
นี่ครับ
เดินออกมานี่ดิ มาถ่ายรูปนี่
ปลาเก๋าขนาดใหญ่ นะครับ ด้านบนก็จะเป็นปลา ว่ายอยู่ด้านบนครับ นะครับ ปลาสายพันธุ์ต่างๆนะครับก็จะอยู่ที่นี่นะครับ เป็นอุโมงค์ปลา เดินออกอุโมงค์เข้ามาก็จะเจอเป็นตู้ปลาสวยงามนะครับ อันนี้เป็นปลาผีเสื้อนะครับตัวนี้ เป็นปลาผีเสื้อสวยงามมากๆเลยครับนี่ครับปลาผีเสื้อนะครับ ปลาผีเสื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาสลิด เป็นปลาสลิดทะเลนะครับ ปลาสลิดทะเล ครับนี่ครับสวยงามมาก ท่านใดที่จะพาลูกหลานมาก็ขอเชิญนะครับ ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำทางทะเล จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ปลาสลิดทะเลครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปลาโนรีคีบยาวนะครับ ก็มีความสวยสดงดงามของ ตัวคีบตัว หางที่ยาวคีบที่ยาวนะครับ ปลาโนรีคีบยาวนะครับ สีสดใสดีนะครับสวยดีครับ ปลาโนรีคีบยาวนะครับตัวนี้นะครับ ปลาหลากหลายสายพันธุ์ก็อยู่ในตู้นี้ นะครับ สวยงามดีครับปลาโนรีคีบยาวนะครับ ตัวค่อนข้างจะใหญ่ทีเดียว ครับก็สวยสดงดงามอีกทีนะครับ ส่วนตัวอันนี้น่าจะเป็นปลาแรดเผือกนะครับ ปลาแรดเผือกนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปลาแรดเหมือนกัน นะครับตัวสวยงามมากๆเลยครับ ตัวใหญ่ดี อันนี้ครับก็เป็นปลากระลังหน้างอนะครับปลากระลังหน้างอ รูปร่างแปลกๆนะครับ สวยงามดีนะครับปลากระลังหน้างอนะครับ ปลากระลังหน้างอ ตัวนี้นะครับเป็นปลาการ์ตูนมะเขือเทศลูกผสมนะครับ ตัวก็จะออกสีแดงๆสีน้ำตาลน้ำตาลครับ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ปลาการ์ตูนมะเขือเทศ ลูกผสม ตัวนี้ครับเป็นปลาบัวไททันนะครับปลาบัวไททัน ก็จะคล้ายๆปลาปักกระเป้า ไม่เชิง นะครับ แต่รูปร่างก็แปลกๆดีสวยดีนะครับ ปลาบัวไททัน
ระวังยืนกับน้อง ระวังยืน
มาแล้วครับปลาบัวไททันครับ อันนี้เป็นปลาปักกระเป้าหนามทุเรียนนะครับ ปลาปักกระเป้าหนามทุเรียน ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อ เลี้ยงเต่าทะเลนะครับ ที่อยู่ด้านนอกของศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะครับ บ่อเต่าทะเลนะครับ ครับ น้องเต่าทะเลน่ารักดีนะครับ ครับ